สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดในดวงชะตาด้านของความมั่นคงนะครับของคนราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยครับ คลิปนี้พูดถึงความมั่นคงเนาะเราจะปฏิเสธไม่ได้กับความมั่นคงของชีวิตมนุษย์เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเกณฑ์ลัคนาด้วยนะครับหรือราศีเกิดของคนราศีทั้งสิบสองราศีทีนี้คนราศีมีนจุดกำเนิดของเราอยู่ที่ตรงนี้นะครับมีน เอ่อเป็นปลาคู่ตนุตรงนี้นะครับ ขยายมาเป็นปลาคู่ตรงนี้ ทีนี้ นับไปสี่ราศีเป็นเกณฑ์ลัคนาหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือราศีมิถุนหรือเมถุนนะครับก็คือภพพันธุ เรามาดูว่าพันธุหมายถึงอะไร พันธุคือความมั่นคงใหญ่ๆนะคือความมั่นคงและยังหมายถึงอีกเยอะแยะเลยครับเช่น ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับก็คือหมายถึงว่า บ้านเกิดของเราคือคือจังหวัดไหนก็คือสิ่งนั้นแล้วก็หมายถึงเผ่าพันธุ์วงตระกูลเออไม่ใช่เผ่าถ้าพูดว่าเผ่าพันธุ์คงจะพูดแบบดูแปลกๆเนาะต้องบอกว่าวงตระกูลของเราอะครับ การคือทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่อง ของเจ้าชะตาแปลว่า สืบสืบ อ่า แค่ว่าเลือดเนื้อเชื้อไขแล้วกันเนาะเลือดเนื้อเชื้อไขที่สืบต่อกันมาอืมก็หมายถึงว่าวงตระกูลนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าญาติโกโหติกาของมนุษย์เรานี่แหละนะครับก็เป็นญาติรวมญาตินะครับเขาเรียกว่า พันธุเนี่ยคือการรวมญาติก็คือพูดง่ายๆถึงญาติญาติพี่น้องดูญาติพี่น้องได้นะครับแล้วก็หมายถึงครอบครัวพ่อแม่ลูกคือคนไทยเราเนี่ยจะปลูกฝังว่า พ่อแม่ลูกคือความมั่นคงคือหมายความว่า ถ้าเรามีสามีหรือภรรยาแล้วก็มีลูกหมายถึงความมั่นคงเนาะเนี่ยคือคนไทยเราจะคิดแบบนี้ไม่รู้ว่ามั่นคงไม่มั่นคงไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามี มีคู่ของเราและมีลูก ก็คือความมั่นคงคิดอย่างนี้แต่จริง มันคือความเป็นครอบครัวเนาะทีนี้ ยังหมายถึงอสังหาบ้านรถที่ดินด้วยเนาะก็หมายถึงที่มันหนักหนักใหญ่ๆอะครับก็คือ พันธุทั้งหมดนะครับทีนี้ เรามาดูว่าตัวเราเนี่ยราศีมีนนะครับเป็นราศีธาตุน้ำปลายธาตุใช่ไหม เอ่อ เป็นอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนทวิภาวะราศีหมายถึงการไม่แน่นอนพอมารวมกับ เกณฑ์ลัคนาคือเกณฑ์ลัคนาหรือราศีเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ไม่มั่นคงหมดเลยพูดง่ายๆว่า เป็นทวิภาวะราศีก็คือสองเป็นสองทวิแปลว่าสอง ก็คือหมายความว่าปลาคู่คนคู่ จิตใจคู่จิตใจเนี้ยเป็นเป็นสองนะครับคนราศีกันคือลังเลลวนเล แล้วก็ราศีธนูคือม้ากับคนซึ่งมันเป็นสองเห็นไหมครับมันไม่ใช่ หนึ่งเดียวไม่ใช่คนล้วนแล้วไม่ใช่คนยิงธนูล้วนแล้วก็ไม่ใช่ม้าที่ยิงธนูได้ด้วยแต่มันเป็นเซนทรอที่หมายถึงคนครึ่งม้าก็หมายถึงการรวมประสานกันเห็นหรือยังดังนั้นจึงหมายถึงคู่หมดเลยครับเขาเรียกว่า เป็นคู่นะไม่ใช่หมายถึงคู่ครองนะเป็นคู่ก็คือทวิภาวะนั่นเองแปลว่าไม่แน่นอนครับ ลังเลไปลังเลมาคือราศีพวกนี้เป็นราศีลังเลทั้งหมดแต่ราศีกันจะลวนเลไม่ใช่ลังเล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 ตอนนี้ลวนเลครับทีนี้ พอพันธุเป็นภพที่ไม่มั่นคงคนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่อาจารย์ลักษณ์บอกว่า คือผมไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์ลักษณ์นะแต่ว่าเคยเรียนใหม่ๆเนี่ยเคยเคยฟังอาจารย์ลักษณ์บอกว่าคนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีราศีอาภัพลักษณ์ซึ่ง คู่ของคุณเป็นราศีกันปัตตานีเนี่ยเช่นกันอาภัพลักษณ์ทั้งคู่ครับดังนั้นคนราศีมีนกับราศีกันเนี่ยมักไม่ประสบความสำเร็จเรื่องคู่ซะส่วนใหญ่เลยเพราะอะไร เดี๋ยวจะบอกเรื่องเรื่องของตอนวาสนาเรื่องของความรักเราค่อยว่ากันเนาะตอนนี้ยังไม่ต้องบอกเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวคุณจะไม่ติดตามกันเอาเป็นว่ามันมันไม่สมหวังแล้วกันมันสมหวังยากไม่ใช่ไม่สมหวังสมหวังยากนะครับก็เกิดขึ้นจากตัวเองนี่แหละเพราะมันเป็นหนึ่งในนั้นจำไว้ว่าเริ่มต้นที่ตัวเองจะจบที่ตัวเองเสมอเริ่มต้นหมายถึงการคือความคิดการเริ่มต้นทุกอย่างของตัวเราคือความคิดจุดจบมาอยู่ที่นั่นเหมือนกันจุดจบคืออะไรครับ เพราะวงกลมมันไม่มีจุดเริ่มต้นและมีจุดจบ เพราะว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจบคือจุดเดียวกันหมายความว่าตัวเองก็คือจุดจบจุดจบหมายถึงผลที่ได้ครับจะดีจะร้ายไม่บอกไม่ใช่ไม่บอก คือหมายความว่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนั่นแหละสัจธรรม ขอโทษครับพอดี พูดเยอะ น้ำลาย คืออะไรคอแห้งเออคอแห้งนะครับก็เลยกลืนน้ำลายไม่ทันนะครับก็เลย อืมไอนิดหนึ่งขออภัยทีนี้ เอ่อ ราศีมีนเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่ามัน เนี่ยเห็นไหมคุณดูสัญลักษณ์ก็รู้ครับ โบราณอาจารย์ฉลาดมาก ใช้ปลาสองตัวที่ไม่ใช่ปลาตัวเดียว แล้วมันว่ายน้ำทวนกันด้วยนะไม่ใช่แบบปลาไปคู่กันนะครับมันไม่ใช่ แต่มันอันนึงส่วนทิศส่วนทางเป็นวงกลมแปลว่าอะไรครับมีความสับสนในตัวเองคนราศีมีนเนี่ยสับสนในตัวเองคือโบราณอาจารย์บอกมานะไอ้ผมก็ไม่ทราบแต่บอกว่ามันเป็นความคิดที่สับสนลงคือเขาเรียกว่าลังเลนั่นแหละครับอ่าผมมาคิดเองนะคิดว่าน่าจะแปลว่าลังเลทีนี้ อันนึงจะขึ้นอันนึงจะลงก็หมายความว่ามันดึงกันนะครับ พอจะขึ้นสุดก็มีตัวดึงลง พอตัวนึงจะลงสุดก็ดึงขึ้นกลายเป็นว่าคนราศีมีนกลางๆเรียบๆครับชีวิตจะเรียบง่ายซะส่วนใหญ่เลย ทีนี้ ตรงข้ามกับคุณคือราหู คืออะไรครับราศีกุมเนี่ย ขึ้นสุดลงสุดเลยครับไม่มีตรงกลางแต่คุณเนี่ยเป็นราศีที่แปลว่าตรงกลางไม่มีขึ้นไม่มีลงครับเออขึ้นไม่สุดลงไม่สุดนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าไม่ก็คืออยู่ตรงกลางๆถูกปะเออมาตรฐานใกล้ๆเคียงกันทีนี้ เอ่อคนราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่ราบเรียบก็หมายถึงดีก็ดีเลยร้ายก็ร้ายเลยแต่เป็นราศีที่ดีครับเกิดมา เพราะว่า ลัคนานะครับไม่ใช่ราศีนะลัคนามีนเป็นคนที่โชคดีเพราะเนื่องจากว่า อาทิตย์มันเด่น นี่สามราศีเนี่ยเป็นราศีที่เด่นคือบอกคืออนุมานได้เลยครับใครที่สมมติว่าถามว่าเธอเกิดลัคนาอะไรลัคนามีนเอออนุมานได้เลยว่ามีชีวิตที่ดีชีวิตที่เขาเรียกอะไรอ่าค่อนข้างราบเรียบค่อนข้างคือบางคนมีปัญหาเยอะก็จริงแต่หมายความว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะราบรื่นแล้วชีวิตไม่ค่อยผกผันเท่าไหร่ครับเรื่อยๆแต่มันจะมาโชคร้ายตรงเนี้ยการเงินที่พลิกผันมา หกเจ็ด ปีเนี่ยครับเป็นปีที่แบบคุณอยู่ไม่นิ่งเลยกลายเป็นว่าคุณไม่ได้โชคดีอย่างที่พูดมาเลยอ่ะเออจะเป็นแบบนี้แต่ปกติอ่ะเป็นคนที่โชคดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคือคนราศีปลายธาตุโชคดีตรงไหนรู้ไหมครับไม่ทำก็มีมรดก คือมีเงินมีทองมีกินมีอยู่ครับลมบนฟูกแต่ มันจะมายากเย็นแสนเข็ญเอาตรงตัวเองนี่แหละครับ อย่างเช่น มีโก้ไงคือแบบ ไม่อยากได้กงสีอยากทำของตัวเองรู้สึกมันภูมิใจมัน อะไรมากกว่าแบบนี้ครับก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ยุ่งยากด้วยตัวเองเข้าใจปะเออหมายความว่า ฉันอยากหาเงินได้ด้วยตัวเองฉันอยากมีบ้านด้วยตัวเองไม่อยากรอมรดกอย่างเงี้ยครับแบบ มันมัน feel good กว่าใช่ไหมครับมันรู้สึกแบบ feeling ต่างกันอะไรแบบนี้ครับคนทุกคนซึ่งบอกเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในปลายอ่าเป็นราศีปลายธาตุเหมือนกันสี่ราศีนี้แหละแต่ผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมเป็นลัคนาอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่า ตัวผมยังมีจรรยาบรรณทุกคนบอกผมมาเนี่ยผมปิดความลับแต่ว่า พอผมพูดออกสื่อไปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครอะไรยังไงอาจจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดแต่ไม่ได้กลัวไสยศาสตร์หรอกแต่แค่ว่า เผื่อเราเป็นจุดอ่อนของเราอะไรเงี้ยครับเขาอาจจะมาเล่นงานเราได้ดังนั้นเนี่ยผมก็ขอไม่พูดตรงจุดนี้แต่เอาแค่ว่าผมเป็นหนึ่งในราศีสี่ราศีแต่ไม่ใช่ราศีมีนแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้าใจดีนะครับตรงจุดนี้ทีนี้ ก็จะลังเลลวนเลเหมือนกันอืม ทีนี้เป็นลักษณะของการที่ พันธุของเราเป็นราศีปลายธาตุลมอีกต่างหากจึงหมายความว่าลมเพลมพัดนะครับเอาแน่ไม่นอนไม่ได้แล้วคนราศีมีนเนี่ย เป็นราศีภพวินาศของดวงเมืองและดวงโลกหมายถึงอะไรครับชีพจรมันลงเท้าคือ ต้องพัฒนาคาที่อยู่อาจารย์ลักษณ์ก็จะบอกเหมือนกันว่าคนราศีมีนเนี่ย ราศีนะครับไม่ใช่ลัคนา พัฒนาคาที่อยู่เป็นคนเจ็ดตำบลแปลว่าอะไรชีพจรรองเท้าไปเรื่อยเลยพ่อผมเนี่ยแหละเป็นคนเกิดราศีมีนซึ่งโอ้โห โตที่เออเกิดที่หนึ่งโตที่หนึ่งทำงานที่หนึ่ง มาแต่งงานแล้วอยู่อีกที่หนึ่งบ้านก็ย้ายไปย้ายมาในจังหวัดเดียวกันนี่แหละย้ายสองสามทีแต่ย้ายที่เดิมนะครับย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งที่หนึ่งกลับมาที่หนึ่งอย่างเงี้ยจะอย่างเงี้ย เนี่ยจริงๆอาจารย์ลักษณ์ทายถูกเลยคือแบบ เออเป็นคนแบบเจ็ดตำบลจริงๆคือเยอะมากชีพจรรองเท้าคือคนที่มีคนที่เกิดราศีมีนไม่ใช่ลัคนานะใครที่เกิดราศีมีนจะมีดาวอาทิตย์อยู่ที่เนี่ยแปลว่าร้อนครับ ร้อนแล้วราศีมีนเป็นราศีสุดท้ายแปลว่าเท้าราศีเมษคือราศีหัวมันก็วนมานี่ราศีเท้าเข้าใจไหมครับแปลว่ามันชีพจรรองเท้ามันร้อนเท้า เออพ่อผมอยากเป็นเบาหวาน ร้อนเท้าครับอืมเป็นคนที่แบบว่า อ่าร้อน วูบวูบบ้าเท้าอ่ะอืมประจำเลยทีนี้ก็เลยแบบว่าคือราศีมีนเป็นราศีเท้าดังนั้นเนี่ยจะจะหมายถึงการเดินทางอยู่ไม่นิ่งไม่กับที่และเป็นราศีธาตุน้ำด้วยก็หมายถึงไหลไปเรื่อยครับคุณสมบัติของน้ำคือไหลไปเรื่อยครับ จะเป็นการเคลื่อนที่เนาะ มีธาตุดินเนี่ยที่แปลว่าหนักแน่นอยู่กับที่นอกนั้นเคลื่อนที่หมดเลยครับ ก็นั่นแหละกลายเป็นว่าคนราศีมีนเนี่ยงานอยู่ที่ไหนตัวเราก็อยู่ที่นั่น งานไปทำที่ไกลตัวเองก็ต้องออกไปด้วยแล้วก็เลยพัดที่นาคาที่อยู่ไงเข้าใจไหมครับไม่ได้อยู่กับบ้าน แต่เราจะมาดูฤกษ์เจาะลึกอีกทีหนึ่งในปลายคลิปเนาะ ทีนี้ คนทั้งสิบสองราศีจะมีภพกรรมะเล็งที่ภพพันธุเสมอ กรรมะการงานการกระทำปัจจุบันกรรมแปลว่าอะไรครับการงานงานเราทำอะไรอยู่ปัจจุบันกรรมทำอะไรอยู่ ก็จะสร้างให้เกิดพันธุคือความมั่นคงเกิดขึ้นเห็นหรือยัง งานดีคือมีดาวดีครับอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตร อ่าเล็งไปที่ภพพันธุก็หมายถึงงานดีมันก็ทำให้เกิดความมั่นคงได้เห็นหรือยัง เกิดบ้านเกิดอสังหาได้หรือใครได้ดาวพุธเป็นอสังหาชาตินี้มีบ้านแน่นอนเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยครับอ่าก็ถือว่าโชคดีเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยยกเว้นคนที่มีดาวศัตรูเล็งกันอันเนี้ยมีก็เสียครับดังนั้นเนี่ย เอ่อมันแล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรเนาะก็ก็ว่ากันไปแปลตามดาวนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้พูดถึงในจุดนั้นเพราะเราจะไกด์ไลน์ในรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อนทีนี้ เรามาเจาะลึกนะครับ ฤกษ์ของ ย่อยลงไปของราศีเมถุนหรือมิถุนเนี่ยนะครับ มันจะแบ่ง ทุกราศีจะแบ่งออกเป็นสามฤกษ์เสมอแต่แต่ไม่เท่ากันนะครับแต่จะมีกลางฤกษ์เสมอที่เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุดหมายถึงบูรณะฤกษ์บูรณะแปลว่าสมบูรณ์ครับไม่แตกเป็นฤกษ์ที่ไม่แตกไม่ถูกราศีอื่นเนี่ยค่อมแล้วทำให้ถูกตัดขาด อย่างเช่นคนราศีมีนเนี่ยเกิดมามีโชคดีราศีธาตุไฟกับราศีธาตุน้ำเนี่ยครับเป็นราศีที่มี ฤกษ์เต็มสองฤกษ์และมีฤกษ์แตกอยู่แค่ฤกษ์เดียวซึ่งมีแค่บาทเดียวด้วยนิดเดียวครับสามองศาเท่านั้นเองอืมทีนี้ แต่ราศีมีนเนี่ยบอกเลยนะบอกเลยราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่มีฤกษ์ที่ไม่ดีครับ คือไม่ดีสักฤกษ์อ่ะ บอกเลยไม่ดีสักฤกษ์ดังนั้นเนี่ยคนราศีมีนคือลัคนามีนนะแล้วก็มีดาวเกาะเนี่ยควรระมัดระวัง คือคำว่าไม่ดีไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่หมายความว่ามันค่อนข้างไปในทางไม่ค่อยดีมากกว่าทางที่ดีอืมอย่างเช่น เพชฌฆาตฤกษ์แตกใช่ไหมครับก็ไม่ดีละ ถามว่าบูรพัทรบทราชาฤกษ์ก็ดีนี่เต็มฤกษ์เต็มทำไมบอกไม่ดี บูรพัทรบทเนี่ยเป็นฤกษ์ที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ไม่ไม่ฉุกคิดคืออะไรไปดีเหมือนกันสองสองฤกษ์นี้จะเป็นฤกษ์ที่แบบไม่ฉุกคิดเป็นคนที่ทำอะไรแบบคุณธรรมเกินไปอ่ะอย่างเช่นราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแห่งธรรมใช่ไหมครับคือหมายความว่าดาวพฤหัสบดีอ่ะเป็นคนใจดีอบอ้อมอารีอ่าเห็นคุณธรรมเป็นใหญ่ กลายเป็นว่าคุณจะเดือดร้อนจากสิ่งที่คุณเป็นนั่นแหละครับผมถึงบอกเสมอว่าทำไมคนราศีมีนเนี่ย ชอบเอ่อทำบุญทำทานหรือจะช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ดูดีๆเลือกคนหน่อยอย่าอย่าทำแบบ อย่าอย่าใจดีเกินเหตุเพราะไม่งั้นคุณจะตกที่นั่งลำบากได้คือพูดง่ายว่า ทำดีแล้วไม่ได้ดีครับเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำคุณคนอ่าขอโทษทำคุณคนไม่ขึ้นโดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรตอนหนึ่งปีเนี้ยคุณจะคุณธรรมเยอะมากครับ คือมันค้ำคอรู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกนั่นแหละก็คือเป็นเรื่องที่มันไม่ดีตรงเนี้ยมันส่งผลครับอืมดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรเนี่ยดีก็จริงแต่มันก็อยู่ในเรื่องที่ไม่ดีด้วยมันแปลว่า ทำดีแล้วไม่ได้ดีตอบประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ว่าผมสนับสนุนทำให้คนแบบเอ้า ไปบอกให้คนทำไม่ทำดีได้ยังไงอะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะ ทำดีอะดีแต่คุณควรจะ มีสติในการทำด้วยอย่างหนึ่งอืมเพราะเนื่องจากว่า ดาวพฤหัสบดีไม่ใช่ดาวสติแต่เป็นดาวแห่งความรู้ความสามารถความชำนาญ แต่ว่าดาวแห่งสติคือดาวพุธดาวคู่ครองของคุณนี่ เพราะมันแปลว่าไหว อายตนะ นะครับคือ โหราศาสตร์ทั่วไปก็ไม่รู้หรอกครับโหราศาสตร์ทั่วไปก็แค่แบบว่าทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสเอ่อเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธก็แค่เจรจาตามจริงดาวพุธไม่ใช่แค่เจรจานะครับเขามีความสามารถมากกว่านั้นก็คือไหวพริบสติปัญญาเขาเรียกว่าเอาตัวรอดนะ เออโหรบางคนยังไม่รู้เลยนะครับ ซึ่งบางคนก็รู้นะแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้ คือเอาเป็นว่า สี่มันมาก่อนห้าดังนั้นเนี่ยสี่แปลว่าการรับรู้อายตนะผัสสะายตนะและลึกซึ้งเข้าถึงจิตวิญญาณนี่คือราศี ดาวพุธเนี่ยดาวพุธมาจากสองเจริญ ส่วนพฤหัสหมายถึงอะไรครับ อุปทานยึดมั่นถือมั่นกับ มรณะการปล่อยวางดังนั้นเนี่ยการยึดกับการปล่อยวางมันเป็นดาวดวงเดียวกันมันหมายความว่า คุณต้องรู้จักปล่อยวางบ้างราศีมีนเนี่ยเป็นราศีมรณะ หมายถึงในทางธรรมนะหมายถึงการปล่อยวางครับ ยึดมามากแล้วก็ปล่อยวางมันซะบ้างถ้าไม่งั้นคุณจะทุกข์ จำไว้เลยว่าคนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่สมโนเลิกสมโนแปลว่าอะไรครับสงบ แปลว่าการละทิ้งครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ละทิ้งคุณโลภจะมีโลภจะได้มันจะเป็นภัยเพราะคนราศีมีนเนี่ย อาจารย์จะบอกคือ จากที่เรียนเรียนมาเนี่ยเขาจะบอกว่าคนราศีมีนเนี่ยค่อนข้างเซนแรงมากจนแบบ ชอบพวกเข้าทรงอะครับไม่ชอบวิชาโหราศาสตร์เท่าไหร่แต่ชอบเข้าทรง กันเยอะอ่าชอบแบบอะไรที่มันเป็นไสยศาสตร์ที่มันดิบดีฟลึกลึกไปเลยครับอ่าชอบอะไรที่มันเหนือจิตวิญญาณไปเลยคือหมายความว่าแบบเชื่อสุดแบบสุดๆไปเลยสุดโต่งไปในทางนั้นเลยทางจิตวิญญาณเกินไปดังนั้นเนี่ยมันบินเมกับคำว่าแบบ เอ่อ อะไรอะ ไม่พูดดีกว่ามันมันจะเป็นเดี๋ยวมันจะมีการดราม่าทีหลังเอาเป็นว่า ก็จะชอบพวกประเภทว่าเข้าทรงอะครับอืมคือมันมากกว่าคำว่าโหราศาสตร์อะ คือบางทีไม่ได้สนใจเรื่องของเอ่อหลักวิชาแต่เอาความความรู้สึกอะครับเพราะราศีมีนเป็นราศีเนปจูนนะ มันหมายถึงน้ำทะเลโพไซดอนนะเนาะก็คือหมายความว่าเป็นราศีที่มัน ลึก อย่างลึกคือเป็นคนมีจิตที่แข็งแล้วก็เข้าถึงสิ่งต่างๆได้มากกว่าคนอื่นจึงจึงเชื่อในสิ่งนี้อ่าเขาเขาเรียกว่าความเชื่อความเชื่อของคนราศีมีนจะลึกมากคือจะชอบในเรื่องของเหนือธรรมชาติไปเลยเพราะมันเป็นราศีแห่งความฝันมโนไปด้วยนะครับแต่ว่าราศีกันเนี่ยเป็นราศีแห่งความจริงดังนั้นเนี่ยมันตรงข้ามกันเลยอืมมันเป็นแบบนี้นี่คือสัจธรรมแห่งสิบสองราศีนะครับนี่คือหลักการเนาะเราพูดตามหลักการนะครับผมไม่ได้พูดว่าเข้าข้างใครหรือไม่เข้าข้างใครนะมันเป็นแบบนี้ทีนี้ เลิกเนี่ยนะครับยังไม่จบ เลิกแรกเนี่ยนะครับใน เมถุนหรือมิถุนเนี่ยนะครับเป็นมฤคศิระเทสาตีเลิกเทสาตีเลิกคือเลิกแตกเลิกที่แปลว่าอกแตกมันจะมีสองบาทเลิกในราศีพฤษภและสองบาทเลิกอยู่ในราศี มิถุนเมถุนเนี่ยนะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่า เทสาตีคือเวซุน เวส โยนีเลิกนะครับแปลว่า เลิกพ่อค้าวานิชเลิกที่แบบไปได้ดีต่างถิ่นแปลว่าคุณอาจจะไม่อยู่ติดบ้านคุณอาจจะทำงานที่นึง ก็เหมือนพัดที่นาคาที่อยู่อะครับคือพูดง่ายว่า เอ่อเป็นคนต่างจังหวัดแต่ไปเรียนกรุงเทพทำงานที่กรุงเทพไปเลยกลายเป็นว่าไม่ได้กลับมาบ้านเลยก็คืออยู่ไม่ติดบ้านไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยครับก็คือมีที่อยู่อีกที่นึงทำงานที่นึงอยู่คอนโดอย่างเงี้ยครับจะเป็นแนวแนวนี้อะไรแบบนี้ครับก็คือว่ามัน มันไม่ได้ใช้อะ อะไรประมาณนี้คือไปได้ดีต่างถิ่นควรจะไปได้ดีต่างถิ่นถ้ามีดาวเกาะนะครับถ้าไม่มีดาวเกาะก็แล้วไปส่วนมากควรจะไม่มีดาวจะดีที่สุดแต่ถ้ามีดาวควรจะอยู่กลางราศีแต่เราเลือกเกิดไม่ได้บางคนอยู่ที่ต้นราศีบางคนอยู่ที่ปลายราศีก็มีเพราะมันเป็นฤกษ์แตกทั้งคู่แต่ฤกษ์ตรงกลางดีสุดที่กำลังจะพูดถึงคืออาราธาเทวีฤกษ์อาราธาเทวีฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ของราหูหมายถึงความสวยความงามเทวีไงครับความสวยความงามแปลว่าบ้านเนี่ยใครมีดาวเกาะจะบ้านสวยบ้านหรูบ้านใหญ่ บ้านที่แบบโออาเปิดเผยเหมือนกับแบบ อืมบ้านสวยครับอะไรประมาณนี้จะตกแต่งให้สวยดูดีมีคุณค่ามีอ่าน่าประทับจิตประทับใจอะไรประมาณนี้เนาะแนวๆนั้นก็ถือว่าโชคดีที่สุดเพราะเนื่องจากเป็นบูรณะฤกษ์คือฤกษ์เต็มครับ ส่วนฤกษ์สุดท้ายเป็นฤกษ์แตกเช่นเดียวกันนะครับมันจะมีอยู่สองบาทฤกษ์ในราศีเมถุนมิถุนเนี่ยแล้วก็มีสองบาทฤกษ์อยู่ในราศีกรกฎนะครับก็คือเพชฌฆาตฤกษ์เขาเรียกว่าปุษยะ อ่าไม่ใช่ปุษยะขอโทษอ่า อา ขออภัย ปุลพัสสุเพชฌฆาตฤกษ์นะครับปุลพัสสุเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่แตกแต่เป็นฤกษ์ที่ดีนะหมายถึงว่าเอ่อไปอยู่ต่างถิ่นแล้วคนรักใคร่อืมคือหมายความว่าคือสองฤกษ์ฤกษ์บนฤกษ์ล่าง ที่ขนาบ ต้นราศีกับปลายราศีเนี่ยหมายถึงไปได้ดีต่างถิ่นไม่ควรอยู่ถิ่นเดิม ยกเว้นอาราธาเทวีที่แปลว่าอยู่ถิ่นเดิม ทีนี้ เพชฌฆาตแปลว่าอะไรการตัดแบ่งไม่อย่าไปคิดในทางไม่ดีนะครับว่าแบบโอ้เพชฌฆาตมันน่ากลัวจังเลยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่เพชฌฆาตหมายถึงการตัดแบ่งแปลว่าถ้าบ้านเนี่ย ก็แปลว่าคุณจะต้องมีบ้านเว้าๆแบ่งๆหรือไม่ก็มีการแบบได้มรดกมาคุณก็ต้องแบ่งกับคนอื่นไม่ได้เต็มผืนเข้าใจไหมครับอ่าต้องหรือเป็นประเภทว่าซื้อมาขายไปบ้านจะดีหมายถึงแบบซื้อมาเก็งกำไรเป็นนายหน้าก็ได้จะซื้อมาลงทุนแล้วขายไปก็ดีคือพูดง่ายๆว่ามันอยู่ไม่ติดตัวคุณคือพูดง่ายๆว่ามาแล้วก็ขายออกไปดังนั้นเนี่ยเก็บบ้านไม่ได้จะเป็นคนที่เก็บบ้านไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปฝากไว้กับคนอื่นที่ไว้ใจได้ คนที่ไว้ใจได้สุดคือลูกแต่คนต้องคุณต้องดูก่อนว่าลูกไว้ใจได้หรือเปล่าเพราะเนื่องจากว่าเราเป็นคนเลี้ยงเขามาแต่อ้อนแต่ออกใช่ไหมครับเราจะรู้นิสัยเขาแต่สามีหรือภรรยาเนี่ยไว้ใจไม่ได้เพราะเนื่องจากเป็นคนอื่นแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วโอเคแต่อย่าลืมว่าถ้าสมมติเป็นบ้านของเราเป็นมรดกของเราแต่พอแต่งงานแล้วหย่าเอาไปเมื่อไหร่ถูกแบ่งครึ่งทันทีรับได้ไหมถ้ารับได้ก็ทำถ้ารับไม่ได้ก็ อ่า ก็หาทางอื่นเอาบอกคือไม่รู้อ่ะแล้วแต่คุณไปจัดสรรกันเอง อ่านะครับก็ใครอยากรู้ก็ปรึกษาส่วนตัวได้มีค่าครูเนาะคืออย่างนี้ อ่าเพชฌฆาตเนี่ยแปลว่าการตัดแบ่งการแบ่งขายที่ดินก็ได้ครับหมายถึงเรามีเท่าไหร่แล้วก็แบ่งขายไปหรือให้เช่าจะดีทั้งคู่นะครับเทสาตีเพราะเราไม่อยู่บ้านไงปล่อยให้มันรกรางไม่ดีครับ มันจะมีภาษีดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ เขาเช่าไป เพชฌฆาตฤกษ์ก็เช่นเดียวกันอืมดังนั้นอย่าให้เขาเช่าเนาะประมาณนี้นะทีนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับก็ไปดูกันว่า คือหวังว่าคงจะให้หลักไม่มากก็น้อยนะครับเอาไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ